มาจ้าทุกคน มากินไฟเบอร์ดีท็อกซ์ลำไส้ล้างลำไส้กันจ้า วันนี้เรากินอาหารหนัก กินอาหารรสจัดมาทั้งวันแล้วจ้ะ มื้อนี้เฮากะสิมาดีท็อกซ์ลำไส้กันจ้า กินตำบักหุ่งเผ็ดๆ ปานใดกะบ่เคยย้านเลยจ้า เพราะว่ามีตัวช่วยดีๆ เด้อ ก็คือโรเซ่ไฟเบอร์ตัวนี้เลยจ้ะ ที่จะช่วยปาล์มดีท็อกซ์ลำไส้ ล้างลำไส้ ช่วยขับล้างสิ่งสกปรกออกจากลำไส้ได้ดีเยี่ยมมากเลยจ้า ช่วยปรับสมดุลลำไส้ด้วย ช่วยปรับระบบย่อยอาหารให้ด้วยจ้า และยังช่วยให้ปาล์มถ่ายง่ายถ่ายคล่องอีกเด้อ ปาล์มกินทุกคืนหนึ่งซองก่อนนอนเลยจ้า ปาล์มบ่ลืมกินเลย ของดีๆ แบบนี้เฮาจะบ่ลืมเลยจ้า รสชาติก็อร่อยกินง่ายมากจ้ะ หนึ่งซองเท่ากับผัก 1 กิโลเลย อยากให้ทุกคนเปิดใจให้โรเซ่ไฟเบอร์แหน่เด้อจ้า